ผมอยากชวนทุกท่านมาลองตั้งเป้าหมายในการมีส่วนช่วยเหลือผู้อื่นกันครับ เราเรียกเป้าหมายนี้ว่า contribution goals นี่คือโอกาสของคุณที่จะสร้างผลงานและสร้างมรดกที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่นได้อย่างแท้จริงครับ มันไม่ยากอะไรแค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ลองใช้เวลา 5 นาทีเหมือนกันนะครับ ในการระดมความคิดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ทั้งหมด คุณจะมีส่วนสนับสนุนอะไรได้บ้าง คุณช่วยใครได้บ้าง หรือช่วยอะไรได้บ้าง คุณช่วยสร้างอะไรใหม่ๆให้กับสังคมได้บ้าง ลองคิดดูนะครับ และหลังจากนั้นลองกำหนดระยะเวลาเป็นเป้าหมาย เป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาว เขียนออกมาเลยครับ เน้นย้ำว่า milestone แต่ละเป้าหมาย อย่างเช่น ภายใน 6 เดือนนี้อะไรคือจุดบ่งบอกว่าฉันประสบความสำเร็จในด้านการช่วยเหลือผู้อื่น 1 ปีเป็นยังไง 5 ปีเป็นยังไง 10 ปีเป็นยังไง 20 ปีเป็นยังไง เขียนมันออกมานะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าโลกในอนาคตของคุณเนี่ย คุณสามารถจะมีส่วนที่จะช่วยเหลือโลกหรือสังคมโดยรวมของคุณให้ดีขึ้นได้ยังไง เขียนออกมาสั้นๆครับ และใช้เวลาประมาณ 2 นาที เพื่อระบุว่าเหตุใดคุณจึงมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ให้ได้ตามลำดับ ลองดูนะครับ 365 วันแห่งการเปลี่ยนแปลง CRISPR The Betterment of Self-Creation คอนเทนต์พิเศษไม่มีในช่องทั่วไป เพียงกดปุ่มสมัครสมาชิก คุณจะได้สิทธิ์เข้าถึงคอร์สไลฟ์สดออนไลน์และคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น แล้วพบกันครับ